สวัสดีค่ะ เรามาจากร้านค้า COSSS PACKAGING ร้านค้าของเราจำหน่ายขวดเซรั่ม หลอดครีม ขวดพลาสติก และเครื่องจักรผลิตเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะคะ วันนี้ทางร้านนะคะจะมาแนะนำขวด dropper ค่ะ หรือที่ลูกค้าเรียกกันว่าขวดเซรั่ม ขวดอโรมาหรือขวดน้ำมันหอมระเหยนั่นเอง รหัสนะคะ จี บี สองศูนย์ ขีด Pure ค่ะ ขวดตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะขวดแก้วค่ะ ทรงกลมคอตัดค่ะ คอขนาด ยี่สิบ มิลค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ องค์ประกอบนะคะจะประกอบไปด้วยตัวขวดค่ะ มีฝา มีจุกนะคะ มีหูรูดค่ะ และมีหลอดแก้วไว้สำหรับดูดสาร โดยจุกนะคะจะมีสองสีให้ลูกค้าเลือกก็คือสีดำและสีขาว และมีฝาอีกหลากหลายแบบเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการ สินค้าของเรามีสต็อกนะคะ มีสินค้าพร้อมส่งหลักหมื่นถึงแสนชิ้น สินค้ารับประกันชำรุดหรือแตกทุกชิ้นเลยนะคะ การจัดส่งนะคะเราสามารถจัดส่งแบบด่วนให้ลูกค้าได้ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ได้รับสินค้าภายใน หนึ่ง วัน ต่างจังหวัดไม่เกิน สองถึงสาม วัน และหากลูกค้านะคะต้องการสั่งผลิตจำนวนมากๆ หรือทำงานสกรีน สามารถติดต่อหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด หรือลูกค้าจะแอดไลน์ Official ก็ได้นะคะ แอดไซน์ ซี โอ เอส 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 ถ้าลูกค้าต้องการชมสินค้าของเราเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอสแพ็กเกจจิ้ง ดอท คอม อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ